까르보나라. 까르보나라. 까르보나라.
โทนี่มอนทานา
오. 까르보나라.
ลาจิมอนดารา
까르보나라.
ลาจิโบลาลาลา จิโม ลาลา
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบPaPha Channel แล้วนะคะ
วันนี้นะคะพาก็จะพาไปตะลอนค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กันที่คาเฟ่จีมิน BTS กันค่ะ
<laughs> นั่นแหละทุกคนก็
เลย
คาเฟ่จีมินก็จะมี2ที่เนาะก็จะมีที่สยามกับที่นี่เนาะเดี๋ยวเราให้ไปดูที่สยามก่อนโอเคไป
ใช่
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลีโดเอ้ยที่สยาม
ที่สยามดิสซึ่งเขาก็มีให้ลงทะเบียนกับ
ค่ะทุกคน
walk in เข้ามาได้แต่ลงทะเบียนนี่100จะได้เซตเดียวกับ150ของ walk in เลย
ใช่ใช่คือลงทะเบียนมันจะคุ้มกว่านะทุกคนแต่ตอนนี้น่าจะเหลือน่าจะเต็มแล้วอะแล้วเราลงคลิปนี้ก็น่าจะเต็มแล้วแหละมั้ง
อืม ใช่ อืม
ก็ <laughs> ตั้งแต่มันสามารถมา walk in ได้แล้ว15คนป้า walk in อะ
ไม่รู้เหมือนกันไม่รู้
รับอะ นั่นแหละเราก็ลองไปดูอีกทีเนาะเดี๋ยวเราจะใส่หน้าทวิตไว้ให้นะทุกคน
ใช่
แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะให้ดูของกินกับบรรยากาศในร้านเนาะว่าเป็นยังไงเนาะที่สยามดิส
ใช่ อืม
อันนี้ก็คือของที่เราได้นะทุกคนก็จะเป็นเซตเนาะเป็นเซต cool กับเซต cute นะทุกคนก็จะเป็นแบบถ้าเกิดเซตน่ารักก็จะเป็นนี้
ใช่ เซต A
ใช่เซต A อันนี้เซตแบบเซต B
เซตคูปะ
เซต cool ใช่แล้วก็อันนี้คือน้ำที่เราสั่งนะก็จะเป็นขวดใหญ่เนาะ น่าจะขวดใหญ่แหละ
ขวดเล็กขวดเล็ก
ขวดเล็กเนาะ100แต่คือแบบ แต่มันก็ใหญ่อะถ้าพูดตรงๆอะนะแบบก็คุ้มอยู่อะ
อืม
แล้วก็อันนั้นก็คือของใจแต่ปีที่แล้วนะทุกคนก็สามารถมาหยิบกันได้เนาะ
อืม
ก็เซตละ100นี่ของเราได้โอเคต่อไปก็กลับมาที่นี่นะทุกคนที่นี่ก็ที่บางหว้านะทุกคนก็นั่นแหละร้านจัดได้น่ารักมากแบบ
ใช่ ใช่แล้วคือร้านเขาเพิ่งแบบเขาเรียกว่าไงนะแบบเพิ่งเปิดอ่ะเขาเรียกว่าไงนะทำใหม่ปรับปรุงอะไรเงี้ยมาเปิดเจอเป็นคาเฟ่จีนคือแบบอลังเวอร์
อลังมากแกแบบดูดิ นี่คือ standee นับไม่ถ้วนแล้วก็รูปอีกเป็นร้อยรูปที่นี่ตรงนี้นี่
โอ้คือมันแบบไม่แล้วตรงนู้นมีที่แปะมือนะทุกคนเออในคลิปเราก็แปะกันอยู่นะ
ก็ได้ กูไม่แต่งกับมึงค่ะ มึงนึกว่ากูต้องจีมินเลยคือแบบคือเลิศมากแต่งร้านได้ดีมากแล้วก็เซตก็คือ149
อืม
บาทใช่ปะ 149 บาทนะทุกคน
ใช่ใช่ราคาปกติราคาปกติแล้วก็ของแนนจะเป็นส้มค่ะเฮ้ยเรายังไม่ได้พูดถึงของกินเออ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราให้ดูของกินเนาะเราของกินมาก่อนแล้ว อันนี้ก็คือของที่เราซื้อทั้งหมดนะทุกคนก็เป็นแดง โซดาใช่ป่ะของมึงเป็นแดงมะนาวโซดาเนาะแต่นี้เอามาแค่ของแนนให้ดูนะทุกคน
อืม อืม โต๊ะเต็ม
ไม่ใช่มันก็จะเป็นเซต149 บาทเนาะก็จะเป็นน้ำกับขนมเหมือนเดิมนะทุกคนแต่ไอ้น้ำนั้นขวดละ
39แต่ว่าถ้าซื้อเพิ่มกับเซ็ต20ป่ะที่เขาบอกเออ
39 บาทนะ ใช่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 ถ้าซื้อเพิ่มกับเซตก็จะ20 บาทนะทุกคนก็นี่แหละเราก็ โดนมาสองเซตเลยนะของแนนก็ซื้อมาสองเซตเลยทั้งหมดจะได้แบบจบๆไปนะทุกคนแล้วก็สเปรย์ก็คือเขาสุ่มเนาะมันมีกี่ลายนะ
สี่ลาย
สี่ใช่ปะ
อืม
นี่นะเราก็สุ่มมาเป็นอย่างนี้เนาะมีน้องแอเรียลอันนึงน้องนกแก้วอันนึงแล้วก็ น้องชุดดำนะทุกคน
อืมแล้วก็กระเป๋ามีสามลาย
กระเป๋าสาม แล้วก็
แล้วหมดเลย
มีหมดเลยนะ
อืมใช่
แล้วก็สติกเกอร์นะทุกคน
อืมสติกเกอร์นี้ต้องซื้อขวดอันนี้นะถึงจะได้
ว่า โอเคนี่นะทุกคนก็คือของที่เราทั้งหมดเนาะ
อืม
ก็มากันได้นะทุกคน
อืม super cute มากทุกคน
นั่นแหละ สำหรับคาเฟ่จิมินก็ไม่มีอะไรหรอกปะสำหรับปีนี้เนาะ
อืม ใช่
นั่นแหละเราก็มาแบบยิ่งใหญ่อลังการความเป็นแม่นะทุกคนเราเป็นแม่จิมินอยู่แล้วเราก็ต้องมาเยอะๆนะทุกคน
ความเป็นเมียค่ะทุกคน
แบรนด์ค่ะ
เราเล่นเราเล่น
โอเคนะทุกคนก็มองได้ทั้งโพลูกและโพน้องเอ้ยโพลูกและโพน้องคืออะไรวะ
ใช่ คุณก็โพลเดียวกันค่ะ
มองได้ทั้งโพลูกและโพผัวเนาะอยู่ที่ใครจะมองนะทุกคนก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับคาเฟ่จิมิน
อืมใช่ อืม
บ๊ายบายถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะคะบ๊ายบายหลายที่โมลาละ
생일 축하합니다. 사랑하는 박지민 생일 축하합니다.